คลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า ยี่สิบเก้า หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม สอง ซึ่งแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการหาร้อยละของจำนวนนับนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้จะมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ร้อยละห้าสิบสี่ของหนังสือ สามร้อยห้าสิบ หน้า คิดเป็นกี่หน้า อันดับแรกนะคะ เราจะเปลี่ยนร้อยละห้าสิบสี่ให้อยู่ในรูปเศษส่วน ซึ่งร้อยละสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย นะคะ และร้อยละห้าสิบสี่ก็ได้เท่ากับเศษห้าสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย ตรงนี้ของก็คือ คูณ จำนวนนับก็คือ สามร้อยห้าสิบ ต่อมาเราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการตัดทอนนะคะ ตรงนี้เห็นเป็นเลขศูนย์ก็สามารถตัดทอนได้เลยนะคะ เศษห้าสิบสี่ส่วนสิบและสามสิบห้าตรงนี้เห็นลงท้ายด้วยห้าและศูนย์ก็ลองใช้แม่ห้าได้เลยนะคะ ห้าไปหารสามสิบห้าได้เจ็ด ห้าไปหารสิบ ได้สอง และห้าสิบสี่กับสองตัวนี้เราก็ใช้แม่สองได้เลยนะคะ สองไปหารสองได้หนึ่ง สองไปหารห้าได้สองนะคะ สอง สอง สี่เหลือเศษหนึ่ง สองไปหารสิบสี่ได้เจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณเจ็ดมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่าร้อยละห้าสิบสี่ของหนังสือ สามร้อยห้าสิบหน้า คิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหน้า ต่อมาข้อที่สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินห้าไร่ คิดเป็นกี่ไร่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดิน ห้าไร่ อันดับแรกเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเศษส่วน ซึ่งเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเศษ หกสิบ ส่วน หนึ่งร้อย เห็นคำว่าของตัวนี้ก็นึกถึงเครื่องหมายคูณนะคะ คูณด้วยจำนวนนับ ห้า เนาะ ต่อมาก็เข้าสู่การตัดทอนนะ เห็นเลขศูนย์แบบนี้ก็ตัดได้เลยนะคะ ศูนย์ หนึ่งตัวตัดได้หนึ่งตัว ห้า และสิบก็ตัดทอนโดยใช้แม่ห้านะคะ ไปแบบนี้ ห้าไปหารห้าได้หนึ่ง ห้าไปหารสิบได้สอง เหลือเศษหกส่วนสองตรงนี้ก็ใช้แม่สองได้อีกนะคะ สองไปหารสองได้หนึ่ง สองไปหารหกได้สาม ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับสามนั่นเองเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสามคูณหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดิน ห้าไร่ คิดเป็น สามไร่ ข้อที่สาม ร้อยละเจ็ดสิบห้าของน้ำหนัก ยี่สิบ ตัน คิดเป็นกี่ตัน ร้อยละ เจ็ดสิบห้าของน้ำหนัก ยี่สิบ ตัน ก็เท่ากับเศษ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นั้นมาจากร้อยละเจ็ดสิบห้า เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ แล้วก็เห็นคำว่าของก็นึกถึงเครื่องหมายคูณ จำนวนนับก็คือ ยี่สิบ แล้วเราก็ตัดทอนนะคะ เห็นศูนย์ตัวนี้หนึ่งตัว มาตัดจากหนึ่งร้อยได้หนึ่งตัว และเห็นลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์แบบนี้ก็ใช้แม่ห้าได้เลยนะคะ ห้าไปหารเจ็ดสิบห้าได้สิบห้า ห้าไปหารสิบได้สอง ตัวนี้สองและสองก็ใช้แม่สองต่อเลยนะคะ สองไปหารสองได้หนึ่ง สองไปหารสองได้หนึ่ง เหลือเพียงสิบห้าก็ตอบสิบห้านะคะ ดังนั้น ร้อยละเจ็ดสิบห้า ของน้ำหนัก ยี่สิบ ตัน คิดเป็น สิบห้า ตัน ข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน สองร้อยหกสิบ คน มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบ คน อยู่กี่คน ข้อนี้เกิดการเปรียบเทียบกันระหว่างสองจำนวนนะคะ ถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า อันดับแรกเราต้องหามาให้ได้นะคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อยหกสิบ คนเนี่ย คือจำนวนเท่าใด และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อยยี่สิบ คน คือจำนวนเท่าใด และนำมาลบกันเพื่อหาความแตกต่างว่าจำนวนใดมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะ ขั้นที่หนึ่งเราก็เริ่มมาหา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน สองร้อยหกสิบ คน เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ เศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับจำนวนนับคือ สองร้อยหกสิบ เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้สามารถตัดศูนย์ได้หนึ่งตัว ก็ตัดตัวนี้ได้หนึ่งตัว และ สามสิบ กับ สิบ ตัวนี้ก็สามารถตัดศูนย์ได้เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งตัวตัดตรงนี้ได้อีกหนึ่งตัว เหลือ สาม คูณ ยี่สิบหก ได้เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ขั้นตอนต่อมาเราก็มาหา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบ คน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของคือคูณจำนวนนับ ห้าร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ตัดทอนเหมือนเดิมนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ตัว ตัด หนึ่งร้อย ได้ หนึ่ง ตัว ยี่สิบห้า และ สิบ เห็นลงท้ายด้วย ห้า และ ศูนย์ เราสามารถใช้แม่ ห้า ได้เลยนะคะ ห้า ไปหาร ยี่สิบห้า ได้ ห้า ห้า ไปหาร สิบ ได้ สอง สอง และ ห้าสิบสอง เราก็ใช้แม่ สอง ต่อเลยนะคะ สอง ไปหาร สอง ได้ หนึ่ง สอง ไปหาร ห้าสิบสอง ได้ ยี่สิบหก เหลือ ห้า คูณ ยี่สิบหก มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน สองร้อยหกสิบ เนี่ย คือ เจ็ดสิบแปด คน และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบ คือ หนึ่งร้อยสามสิบ คน ดังนั้นเราก็ตอบคำถามที่หนึ่งเลยนะคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน สองร้อยหกสิบ คนเนี่ย น้อยกว่า และมาหาคำตอบที่สองนะคะว่าน้อยกว่าเท่าใด โดยนำสองจำนวนนี้มาลบกันนั่นเอง ดังนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน สองร้อยหกสิบ คน น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบ คนอยู่ อ่ะ จะหาว่าน้อยกว่าเท่าใดก็นำสองจำนวนมาลบกันนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ เจ็ดสิบแปด ได้เท่ากับ ห้าสิบสอง คน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า ยี่สิบเก้า เกี่ยวกับการหาร้อยละของจำนวนนับ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ